ทฮอร์นบิลครับ
ที่สนาม เลโอสเตเดียมเป็นแฟน ห้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนนะครับอาจารย์สมัยสายแบบผู้ตัดสินเริ่มมาเป็นเจ้าถิ่นบางกอกกลาสที่ได้ทักทายก่อนโดยทาเซฟสกี้แล้วก็ติดแขนของกฤษกรนะครับ ก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่ในครึ่งแรก แฟนยังเฮฮาทั้งสองฝ่าย พอตั้งจังหวะได้มาดูจังหวะยิงไกลของโจแต่เคือนที่สุดสวยในสัปดาห์นี้ครับเล่นเอาธีรพงศ์พุทธสุขาเองก็หลงทางบอล ทำให้ชัยนาทขึ้นนำนาที ยี่สิบสอง มาคนเดียวมายิงแบบเน้นๆแบบนี้เลยของโจแตเคือนทำให้ชัยนาทถือความได้เปรียบเล่นเอาแฟนของบางกอกกลาสเองก็เริ่ม <laughs> เริ่มหวั่นไหวเลยครับ
ลูกนี้นี่ต้อง เอ่อส่งประกวดกับลูกเมื่อวานนี้ที่นพพลยิงเลยนะครับแหมสูสีกันเลยนะครับ
ครับ
แถวบอลสายทำให้ธีรพงษ์เองก็อ่านไม่ขาดได้เสียท่าไป ครึ่งหลังเริ่มมาเป็นบางกอกกลาสอ่าเป็นครึ่งแรกท้ายครึ่งแรกครับที่ได้ลุยต่อลูกเปิดมาตรงนี้ของ ทางโกชิโอคุโบะแต่ก็โดนทุบทิ้งออกไปท้ายครึ่งแรกมาดูจังหวะของสุมัญญาปูริสายแต่ก็ติดเซฟของธีรพงศ์ ยังยังหนึ่งศูนย์เท่าเดิมครับที่ ชัยนาทนำอยู่ พอครึ่งหลังทีนี้เป็นโอกาสของทางบางกอกกลาสบ้างได้มาทักทายแต่ก็ยังยังตีเสมอไม่ได้โกชิโนกุโบะเราดูบอลทะลุช่องมาทาเซฟสกี้เลี้ยงเข้าในกรอบเป็นโทษแล้วหนีโจแทเกิลโดนโจดักขาหลังคือยกขาด้านหลังไว้นะครับไปดักทางวิ่งของทาเซฟสกี้ผู้ตัดสินชี้ว่าจุดโทษทันทีนาทีสี่สิบแปดครับครึ่งหลังเริ่มมาแค่ สองสาม นาทีเท่านั้น
เนี่ยครับไปมีขามาสะกิดนิดหนึ่งนะฮะ
ทั้งที่พานุวัฒน์ก็ตามไป cover แล้ว
แล้วทาเซฟสกี้ก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดครับตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง นาทีสี่สิบหกครับที่ บางกอกกลาสกลับคืนสู่เกมได้
ยิงค่อนข้างดีตรงนี้ยิงที่มุมเสาเลยนะครับ
รอไปคนละด้านแล้วครับ
ครับ
กฤษกรทายไม่ถูกพอตีเสมอได้ใจมาเกมมาแล้วจังหวะนี้ยิงไกลของสุภเสกไก่แก้วเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับนาทีสี่สิบแปดหลังจากนั้นแค่สองนาทีเท่านั้นเองครับที่บางกอกกลาสพลิกเป็นฝ่ายขึ้นนำแล้วก็กุมความได้เปรียบจากเกมแล้วครับ
กฤษกรกลับบ้านมานี่โดนสองลูกติดๆเลยนะครับ
ลูกนี้เป็นลูกชอบของสุภเสกด้วยนะครับดูนะครับเขาวิ่งไปแล้ววางขาอย่างนี้เก่งมากครับวางเท้ากะจังหวะฟุตบอลดีมากนะครับ
คือต้องมีความคุ้นเคยกับสนามด้วยนะครับ
ใช่ครับตรงนี้
เราสุรชัยเองก็สุรชัยเองก็เครียดเรามาดูลูกโขกของโอคุโบะแล้วซ้ำได้โดยปวินวัฒน์บุญยง
คือ
นาทีห้าสิบห้า
จังหวะนี้น่าจะตบออกไปไหมครับคุณหลีกุล
ถูกต้องครับ แหมผู้สาวตรงนี้น่าจะปัดข้ามคานไปเลยครับลูกจังหวะแบบสะดุ้งนะครับลูกสะดุ้งตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วนี่พอตบ
สังเกตดูนะครับ
เนี่ยฮะเดี๋ยวตบเข้ามาแล้วโอ้โห ประตูน้ำเปิดเลยฮะอย่างนี้
ตรงนั้นยืนพอดีเลยครับปวินวัฒน์วิ่งเข้ามาพอดีเลย
จากซูเซกเปิดมาลูกเตะมุมนะครับทำให้ ฝั่งบางกอกกลาสได้ประตูที่สามโขกโดยวินวัฒน์
เหมือนเผลอๆหน่อยไหมครับคุณเบียร์คุณฮะ
ใช่ครับลูกนี้แล้วก็เอ่อเรียกว่าสมาธิเสียไปนิดนึงครับแล้วก็
แล้วยิงไกลโดยวสันต์หมแสนลูกนี้ต้องว่าบอลด้วยซ้ายด้วยเท้าขวาซ้ายก้อยนะครับบอลโค้งแบบ
โห
เนี่ยสังเกตการวางเท้ายืนนะครับเท้ายืนเขาก้าวเหนือบอลนิดนึงนะครับแล้วบอลจะไซด์ เนี่ยครับด้านหลังจะเห็นได้ชัดครับ
นี่เอียงรอเลยนะครับ
ตอนนี้ผู้เล่นเป็นแนวลึกสี่คนยืนบังอยู่นะครับกิตกร
โอ้โห แต่ ลูกนี้นี่มันไซส์มากเลยนะครับ โอ้โหจากตรงกลางนี่ เปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งเลย
ชนะก็พยายามเร่งหวังจะไล่มาอีกแต่ก็ไม่เข้ากรอบครับยิงไกลตรงนี้ของอาทิตย์สุนทรพิษ ก็ยังไล่มาไม่ได้ ถึงสุดท้าย มาใหม่ลูกเปิดของนพพลให้กับเซออนพาวเวอร์ขึ้นโค้งแล้วก็ข้ามคานครับลงตัวสำรองพร้อมกับมาโก้เปโรวิชครับเซออนพาวเวอร์ได้ ลุ้นจากการโขกแต่ก็ยังโด่งอยู่ก็ยัง หนึ่งสี่ เท่าเดิมแล้วจังหวะสวนมาของทางลาสลัสคาอิบี้ก็ยังไม่ได้ประตูที่ห้าครับติดตัวของกฤษกร อย่าง สี่หนึ่ง เท่าเดิมพอมีโต้ตลอดครับบางกอกกลาสเมื่อชัยนาทพยายามเร่ง แล้วก็จบเกมไปนะว่าบางกอกกลาสทำได้เอาชนะชัยนาทแบบสวยหรูไปสี่ประตูต่อหนึ่งที่ครึ่งแรกพวกเขาเป็นฝ่ายถูกขึ้นนำไปก่อนละครับ